อ้าวพ่อไปเล่นตลกอ่ะกว่าจะกลับมา 2-3 วันเนี่ยฮะ
โอ้โหตายแล้วแล้วพ่อไปเล่นตลกแล้วไปหาใครอะทำไมไม่กลับบ้านอะเล่นหลายที่ยังไง
เปล่าฮะพ่อไปอยู่เมียน้อย
เอ้า
แม่ไปหลายวันมากมากกว่าพ่ออีก
ตายแล้ว
ไปตั้งสัปดาห์หนึ่ง รู้ไหมแม่ไปอยู่กับใคร
ใคร
ไปอยู่กับยามข้างบ้าน
เฮ้ย เฮ้ย แล้วนะคะกับวิถี DIY นะคะก๋วยเตี๋ยวเรือโบราณจัดจ้านในย่านนี้การกินแบบเด็กๆดูว่าวิถีเด็กๆเขากินกันยังไงแนะนำตัวหน่อยลูกชาย
สวัสดีครับผมชื่อสงกรานต์ดอกกระโดนนะครับวันนี้ผมอารมณ์ไม่ค่อยดีครับ
เอาทำไมอะลูก
อ้าวพ่อไปเล่นตลกอ่ะกว่าจะกลับมา 2-3 วันเนี่ยฮะ
โอ้โหตายแล้วแล้วพ่อไปเล่นตลกแล้วไปหาใครอะทำไมไม่กลับบ้านอะเล่นหลายที่ยังไง
เปล่าฮะพ่อไปอยู่เมียน้อย
เอ้าแล้วอย่างนี้แม่ก็เศร้าแย่สิ
แม่ก็เครียดฮะแล้วแม่ก็ไปเหมือนกัน
อ้าว
แม่ไปหลายวันมากมากกว่าพ่ออีก
ตายแล้ว
ไปตั้งสัปดาห์หนึ่ง รู้ไหมแม่ไปอยู่กับใคร
ใคร
ไปอยู่กับยามข้างบ้าน
เฮ้ยแล้วหนูอยู่กับใครอะ
อ้าวก็อยู่คนเดียวสิฮะรู้ไหมผมอยู่ได้ถึงทุกวันเนี้ยเพราะก๋วยเตี๋ยวจัดจ้านเนี่ยแหละฮะ
อุ้ย อยู่
เพราะมันทำง่าย
คนเดียวกินคนเดียว
ครับ
โอ้โหเด็กๆนะคะสามารถทำกินได้นะคะกับก๋วยเตี๋ยวโบราณนะคะ
จัดจ้านในย่านนี้
ก๋วยเตี๋ยวเรือโบราณจัดจ้านในย่านนี้ DIY เด็กๆทำได้ค่ะ
อ้าวพี่แอนครับสอนผมทำหน่อยครับ
เอาเลยลูกเอาเลยลูกขั้นตอนแรกเปิดก่อนซิว่าข้างในนี้มีอะไรบ้าง
ได้ครับอุ้ยอันนี้ซอสอะไรเนี่ยฮะ
อันนี้นะคะก็คือซอสนะคะเป็นน้ำปรุงรสก๋วยเตี๋ยวเรือโบราณจัดจ้านในย่านนี้นะจ๊ะมีอยู่หนึ่งซอง
น่าจะเผ็ดนะเนี่ย
อันนี้เผ็ดนะคะถ้าเกิดว่าอันนี้แนะนำได้นะคะถ้าเกิดว่าทานเผ็ดน้อยใส่นิดเดียวแต่ถ้าเกิดว่าลูกไม่ทานเผ็ดเลยนะคะก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะอันนี้ดีไซน์กันเองนะคะ แคบเชียงใหม่
หูแคบเชียงใหม่ฮะ
แคบเชียงใหม่แคบเชียงใหม่
เหรอฮะ
ก๋วยเตี๋ยวเรือซุปนั่นเอง
ครับ
ค่ะเป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวเรือนะคะซึ่งหนุบ หนึบหนับนุ่มดึงดังทำความร้อนนะคะช่วยเราไม่ต้องเปิดเตาแก๊สต้มน้ำไม่ต้องใช้ไมโครเวฟไม่ต้องตั้งเตาไม่ต้องเสียบปลั๊กอะไรเลย
ช่วยอะไร ครับ
แค่เรามีน้ำนะคะน้ำอุณหภูมิปกติก็สามารถทำให้เดือดได้เลยลูกโอเคพอลูกหยิบอันนี้ใส่ใช่ไหมหยิบเส้นใส่เสร็จลูกเทน้ำปริมาณ250
ครับ ได้ครับ
ml เทหมดเลย
โอเค ฮะ
มันคือกล่องที่จะกลายเป็นหม้อไฟเพราะว่าเรามีถุงทำความร้อนตัวนี้ไม่ต้องอาศัยเตาแก๊สไม่ต้องอาศัยน้ำเดือดน้ำร้อน
โอ้โห
ฉีกถุงมา
ดีขนาดนั้นเลย
อันน่าดีสิฉีกถุงมาฉีกถุงมาแล้วข้างในดึงออกมาสิลูกเลยลูก แล้วกันนี้ถุงอันนี้มีไว้ทำอะไรสำหรับคนที่เริ่มกินแรกๆนะคะ อาจจะไม่รู้นะคะว่า 50 ml น้ำที่จะเติม 50 ml มันประมาณไหนก็ถุงนี้นะลูกนะเขามีปริมาณให้ดูนะคะว่ากี่
มันกะ ครับ
ml นะ เราก็เทน้ำลงไป 50 ml
งั้นเดี๋ยวผมดูให้นะฮะ
หนูดู
นะ
หยุดเลยโอเค เสร็จแล้วปุ๊บลูกเทเลยลูกเทลงไปในน้ำเทน้ำเท
ได้ครับ มันจะเดือดเหรอฮะ
ใช่ลูกค่อยๆเท อันนี้ลูกต้องระวังนะลูกนะพอลูกเทนะเทหมดปุ๊บใช่ไหมลูกรีบหยิบอันนั้นมาเลยลูก
อุ้ย มันพองอ่ะ
หยิบอันนี้มาวางเลยลูก ปิดฝาโลด
มันไม่เห็นมันจะฟูเหรอฮะ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งลูกมันกำลังทำปฏิกิริยากันอยู่คราวนี้นะคะเราก็นั่งรอกันเลยค่ะ6 นาที
โอเคครับ ระวังนะครับสำหรับเด็กๆแบบผมนะครับ เวลาจะเปิดฝาจะอะไรเนี่ยฮะต้องระวังไว้นะฮะเพราะมันมีความร้อนมากนะฮะ ระวังด้วยนะฮะ
ครบ6 นาทีแล้วจ้า6 นาทีแล้วไงลูกต้องเปิดก่อน
เปิด ระวังนะตรงนี้มันจะมีที่แง้มอยู่
เด็กทำแบบระวังมือจับข้างนี้แล้วอีกด้านนี้ช่วยด้วย ถ้าอยู่คนเดียวต้องระวังมากๆโอ้เปิดได้แล้ววู้
โอ้ยฟูฟอดเลยฮะ
วู
ดูดิ้ฮะ
สุดยอดใส่ก๋วยเตี๋ยวเรือซุป
เนี่ยฮะ ขอดูสีหน่อยอุ้ยสีน้ำตาลนะเนี่ย โอ้ค่อยๆใส่ค่อยๆอุ้ยสีน่ากินมากฮะ
โอเคเข้มข้นลูกเข้มข้น น้ำปรุงรสด้วยแต่ว่ามันจะมีความเผ็ดแล้วถ้าเด็กๆไม่กินเนี่ยไม่ต้องใส่ก็ได้นะเพื่อนนะ
นานแล้วฮะ
อันนี้คือแคบเชียงใหม่ใส่ลงไปลูก
ครับ ครับ
ใส่ลงไปเล
โอ้
ย ใส่ลงไปเลยแล้วถ้าเกิดว่าลูกอยากจะกินหมูกินลูกชิ้นลูกก็เพิ่มได้เลยลูก
ครับ งั้นหนูหยิบใส่เลยนะฮะ
หนูใส่เลยหนูใส่เลย
ผมเอาลูกชิ้น
หนูเอาผักไหม
ไม่ครับผมไม่กินผักครับ
หนูไม่กินผักก็ไม่ต้องใส่ผักเนาะ
ครับ
โอเค
ก็ใส่ลงไปเลย
ใส่ลงไปเลย
อุ้ยน่ากินครับทุกคน
โอเคลูกชิมสิ
ครับผมถอดแมสเลยนะฮะ
นั่นแหละ
แทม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 
นี่เดี๋ยวจะมาให้สายแบ๊วเขาชิม
ครับ
ชิมสิลูก เป็นไง
อร่อยฮะกลมกล่อมมากฮะ
เป็นไง
กลมกล่อมฮะ
นี่ขนาดว่าไม่ต้องใส่ซอสปรุงรสนะ
ครับ
ถ้าใส่อันเนี้ยเขาจะมีรสชาติหลายรสชาติแต่ว่าในเนี้ยจะเป็นความกลมกล่อมกลางๆเด็กๆกินได้เลยไม่เผ็ดเลยคนแก่ก็กินได้ในหนูลองเส้นสิลูก
ใช่ครับ
ลองเส้นสิ
ผมลองตักเส้นก่อนนะ กินเลยนะ
จ้า เป็นไง
เส้นเหนียวนุ่มมากฮะ
ไหนรีวิวซิไหนรีวิวซิ
แบบมันแบบไม่รู้จะอธิบายไงฮะอร่อยมากฮะมันแบบมันลงตัวเป๊ะสุดๆเลยฮะ
แล้วยากไหม
มัน
ทำเนี่ยยากไหม
ไม่ยากนะฮะ
หนูสามารถทำเองได้ใช่ไหมลูก
ได้ครับ
โอเคแล้วก็รสชาติ
แต่ต้องมีความระมัดระวังฮะ
ถูกต้องเก่งมากนะคะ
อร่อยมากฮะ
สรุปว่านะคะเด็กๆนะคะสามารถกินได้อย่างอร่อยอร่อยแล้วก็ confirm เรื่องความเข้มข้นสะใจนะคะกับก๋วยเตี๋ยวเรือโบราณจัดจ้านในย่านนี้ค่ะ